สวัสดีครับผมร้าน AP Auto Air Service นะครับวันนี้เรามาส่งงานสำหรับรถ Nissan March นะครับผมติดตั้งฟิล์ม Hi Kool Ceramic Black Night นะครับพรีเซนเตอร์โดยพี่เพชรจ้านะครับผมคันนี้เลือกใช้บานหน้า 40% ครับรอบคัน 60% ครับพาไปดูกันครับผม บานหน้า 40% นะครับฟิล์มเซรามิกเนี่ยตัวนี้เนี่ยก็ จะดำนอกนะครับ ใสในนะครับ บานหน้าใช้ 40% นะครับ CM 35 ครับรอบคันใช้ 60% นะครับ CM 20 นะครับรอบคันนะครับ บานหลังก็ 60% นะครับ คันนี้เป็นสุภาพสตรีขับนะครับ เดี๋ยวพาไปดูด้านในกันครับ ด้านในครับ บานหน้า 40% นะครับ บานหน้านะครับ บานข้างนะครับ 60% นะครับเดี๋ยวให้ดูนะครับ ฟิล์มทุกอันนะครับจะต้องมีรหัสนี่นะครับ Ceramic Black นะครับ CM 20นะครับเห็นไหมครับ ฟิล์มนี่คือรับประกันจากบริษัทไฮคู7ปีนะครับมีใบ cer ของไฮคูให้นะครับ รอบคัน 60% นะครับ สนใจนะครับผมติดตั้งฟิล์มนะครับสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่นะครับ 0890653429 นะครับร้าน AP Auto Air Service นะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ